ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาดูดวงกันแบบ random นะ เป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอนะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับและที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ โชคดีฟ้าประทานที่คุณกำลังจะได้รับ เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ โชคดีฟ้าประทานที่คุณกำลังจะได้รับเป็นอะไรได้บ้างคืออะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands เกณฑ์ประสบความสำเร็จมาแล้วนะ สามไม้เท้า Three of Wands สิ่งที่วาดฝันไว้วางแผนไว้มีโอกาสเป็นจริงนะครับ The World โอ้ ฟ้าประทานของแท้เลย The World มาความสำเร็จทั้งปวงในแง่ไหนก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อืม ดีงามมากวันนี้ โอ้สามดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวสามดาบ ระมัดระวังความกังวลล่วงหน้าสักหน่อย นอกนั้นไม่มีอะไรต้องกลัวนะครับ อืม หกดาบ Six of Swords สิ่งที่ทำอยู่จะมีความคืบหน้า การสื่อสารก็เด่นนะ หรือแม้แต่การเดินทางไกล การคิดจะไปศึกษาต่อการเปลี่ยนงานก็เด่นอะไรแบบนี้ มีความก้าวหน้าแน่นอนเก้าถ้วยชัดๆ Nine of Cups คุณจะมีความเพียบพร้อมบริบูรณ์พอสมควรเลย เยอะเลยแหละนะเก้าถ้วยขาดไปถ้วยเดียวเองอ่า เก้าไม้เท้า Nine of Wands ทุกอย่างที่จะได้มาต้องลงทุนลงแรงด้วยความขยันขันแข็งนะครับ แต่จะเป็นการคุ้มค่าเหนื่อยเหนื่อยแล้วคุ้มแบบนี้อ่า ชัดๆ ราชาดาบ King of Swords คุณมีโอกาสได้รับความสนับสนุนจากผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจนะ แปดถ้วย Eight of Cups สิ่งใดที่แล้วไปแล้วไม่เกิดประโยชน์ต่อชีวิตละทิ้งให้หมดปล่อยวางให้หมดแล้วจะดีเองนะครับ แล้วก็ โอ้โห ราชินีถ้วย Queen of Cups ความสุขสบายมาเยี่ยมเยือนแล้วนะครับ โอเคมาดูกันนะครับ วันนี้มาขยายความกันนะ อืม โชคดีฟ้าประทานที่คุณกำลังจะได้รับจากหน้าไพ่วันนี้ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องชีวิตส่วนตัวการงานและความสัมพันธ์บางส่วนที่ไม่ใช่เรื่องความรักแบบคู่รักคู่ครองนะครับแต่จะเป็นมิตรภาพใหม่ๆก็ได้การงานใหม่ๆความก้าวหน้าใดๆความเจริญก้าวหน้าใดๆในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะดวงการงานโดดเด่นเด้งมาใบแรกเลยนะครับคุณที่ทำงานใดๆอยู่ก็แล้วแต่คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำอยู่นะครับตามกำลังตามความขยันเลยนะครับประมาณนี้สิ่งใดที่คุณวางแผนไว้มี plan ไว้อยากจะทำโน่นทำนี่คิดโครงการใดๆไว้มีโอกาสได้ทำหรือบางท่านมีโอกาสได้เริ่มทำหรือบางท่านเริ่มทำแล้วด้วยตอนนี้ขอให้เชื่อมั่นว่านี่เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสิ่งที่คุณคิดจะทำหรือตั้งใจทำมีโอกาสประสบความสำเร็จ The World มาขนาดนี้ตีความได้หลากหลายอย่างเลยแต่ที่แน่ๆใจความสำคัญของใบนี้คือความสำเร็จนะ The World นี่ดีงามเทียบเท่า The Sun ซึ่งเป็นใบที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีสากลเลยความหมายหนึ่งก็คือความสำเร็จส่วนความหมายอื่นๆก็เช่นการติดต่อต่างประเทศการเป็นที่รู้จักกว้างไกลมากขึ้นการสื่อสารที่ดีอะไรแบบนี้การธุรกิจที่ลื่นคล่องประสบความสำเร็จในวงกว้างก็ได้เช่นกันใบนี้ออกมามันมันสำเร็จแน่นอนนะครับ มีคำเตือนเล็กน้อยเท่านั้นเองสามดาบมาระมัดระวังความกลัดกลุ้มใจอันไม่มีสาเหตุหรือการคิดกังวลไปเองล่วงหน้าประมาณนี้ต้องทำนายทายทักเตือนกันตรงๆนะครับระวังการกังวลล่วงหน้าการคิดในสิ่งที่ยังไม่เกิดกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดแบบนี้ไม่มีอะไรจะทำร้ายคุณได้นอกจากการทำร้ายใจตัวเองประมาณนี้ถ้าคุณเครียดกังวลคุณจะเจ็บใจเองแต่ถ้าคุณควบคุมความเครียดควบคุมความกังวลได้คุณจะสบายใจมากแล้วยิ่งสบายใจจะยิ่งเกิดผลดียิ่งสบายใจยิ่งเกิดผลดีการงานก้าวหน้ามีโอกาสคืบหน้าสิ่งใดที่หยุดชะงักมานานมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสได้สานต่อแบบนี้บางท่านจะมีข่าวดีจากทางไกลหรือมีโอกาสเดินทางทางไกลติดต่อคนต่างชาติต่างแดนแบบนี้ถ้าอยากจะทำสามารถทำได้หรือถ้าบางท่านไม่อยากจะเดินทางไปไหนมีโอกาสที่จะมีคนทางไกลมาหาและส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นได้เช่นกันพลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้นะครับ ที่แน่ๆคุณจะมีชีวิตในภาพรวมที่สุขสบายมากขึ้นอ่าเรียกว่าสุขสบายในที่นี้ไม่ได้แปลว่ากินกินนอนๆนะครับต้องขออธิบายไว้ก่อนเลยว่าสุขสบายในที่นี้หมายถึงความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ในข้าวของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคของกินของใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกทั้งหลายบ้านรถที่ดินอะไรแบบนี้จะมีมากขึ้นโดยลำดับแบบนี้ความเก้าถ้วยบ่งบอกชัดเจนตามหน้าไพ่อยู่แล้วนะไพ่ยิปซีเป็นการสื่อสารตรงไปตรงมาตามภาพเก้าถ้วยนี่คือความมีเพียบพร้อมเกือบจะเพียบพร้อมขาดไปเพียงถ้วยเดียวก็ครบสิบแล้วเท่านั้นเองมาได้ตั้งเก้าถ้วยแล้วนะครับอย่าท้อแท้นะครับตอนนี้คุณมาถูกทางแล้ว เก้าไม้เท้าบ่งบอกว่าคุณจะต้องใช้ความขยันขันแข็งอดทน แล้วก็รอเป็นเย็นได้นะครับ ค่อยๆเติบโตไปตามลำดับ ใช้ความรู้ความสามารถที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ช่วงเวลานี้อาจจะเหนื่อยสักหน่อย หรือว่าต้องใช้เรียกว่าโอ้โห ใช้กำลังสมองใช้กำลังแรงกายแรงใจมากมาย แต่เชื่อเถิดว่าจะเป็นการลงทุนลงแรงที่คุ้มค่าเหนื่อยนะ ทุกสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มีผู้ใหญ่เห็น มีคนแวดล้อมเห็น ผู้มีอำนาจเล็งเห็นมองเห็น คุณมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจหรือญาติมิตรสหายใครก็แล้วแต่ที่เขามองคุณอยู่ด้วยความชื่นชมแบบนี้ แม้แต่คนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนอาจจะกลายมาเป็นผู้สนับสนุนคุณได้ด้วยซ้ำไม่ว่าจะมาทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ คนที่ทำงานประจำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นลูกรักของเจ้านาย คนที่ทำงานอิสระค้าขายมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่เพิ่มขึ้น หรือมีโอกาสได้ลูกค้าประจำเพิ่มมากขึ้นแบบนี้ ทุกอย่างจะลื่นจะคล่องได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี หรือแม้แต่ตัวคุณเองนั่นแหละที่จะเติบโตมีอำนาจขึ้นมาเสียเองนะครับนะกลายเป็นผู้มีอำนาจขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะด้วยสายงานหรือด้วยบารมีบางอย่าง คุณอาจจะได้เป็นผู้นำชุมชน ผู้นำการงาน ผู้นำโปรเจกต์หรือเป็นหัวหน้าอะไรสักอย่าง มันต้องมาแนวๆนี้นะราชาดาบ ความหมายที่หนึ่งคือการได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ความหมายที่สองตัวคุณเองนั่นแหละที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้มีอำนาจด้วยตัวเองประมาณนี้นะครับ แปดถ้วยออกมาก็ต้องแนะนำกันตามตรงว่าอะไรที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตอะไรที่มันเก่าไปแล้วเอาไปแล้ว หรือว่าเป็นภาระที่แบกไว้โดยใช่เหตุ ขอให้สลัดทิ้งไปปล่อยวางให้ได้ เราแนะนำแบบนี้ไม่ใช่ให้คุณละทิ้งหรือปัดความรับผิดชอบนะครับ แต่ในความหมายของแปดถ้วยคืออะไรที่ไม่จำเป็นต่อการเติบโตเราต้องปลดออกไปบ้าง คนเราไม่สามารถแบกโลกแบกทุกอย่างไว้บนบ่าได้ตามลำพังนะครับ อะไรไม่จำเป็นวางลงปล่อยวาง แล้วคุณจะก้าวหน้าได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นนะครับ อะไรที่เป็นตัวถ่วงตัวฉุดรั้งก็จำเป็นต้องปล่อยวางไปแบบนี้ move on จากอดีตให้ได้ บางท่านอาจจะยึดติดกับอดีตบางอย่างอยู่ ถ้าตัดใจละทิ้งอดีตได้คุณจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเลยประมาณนี้ ถ้าคุณทำได้ตามที่แนะนำนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานชีวิตส่วนตัวการปล่อยวาง การทำใจให้สงบสบายอยู่เสมอจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาจะได้โชคดีราวฟ้าประทานตามหัวข้อนี้เลย ชีวิตคุณจะมีความสุขความสบายความเป็นความสุขสงบที่แท้จริงเรียกว่าเป็นความสุขที่ไม่หวือหวาไม่ตื่นเต้นไม่มีอะไรเร้าใจ บางคนที่มีจริตชอบความเร้าใจอาจจะรู้สึกว่าน่าเบื่อ แต่ผมขอยืนยันว่าชีวิตที่เรียบง่ายเนี่ยแหละดีที่สุดแล้ว เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมาลุ้นคอยตื่นเต้นอยู่ว่าวันนี้จะเป็นยังไงพรุ่งนี้จะเป็นยังไงชีวิตบางคนตื่นเต้นเกินไปมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีงามเสมอไปนะครับความเรียบง่ายไม่ได้จำกัดว่าจะต้องมีทรัพย์สินน้อยหรืออะไรแต่อย่างใดอย่าเข้าใจผิดนะความเรียบง่ายคุณจะร่ำรวยมั่งคั่งก็ได้แต่ความเรียบง่ายคือการใช้ชีวิตชีวิตที่เรียบง่ายคือวิถีที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่อย่างสุขสงบตามอัตภาพไม่ต้องไปแข่งแย่งแข่งขันใครไม่ต้องกลัวว่าจะไปสร้างศัตรูที่ไหนอะไรยังไงเป็นชีวิตที่สุขสงบแล้วยิ่งคุณสุขสงบจากภายใน ยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆโชคดีฟ้าประทานก็จะมาโดยเร็วยิ่งขึ้นประมาณนี้นะครับมีเวลาไปสงบจิตสงบใจใช้เวลาส่วนตัวให้เต็มที่โดยรวมไพ่ชุดนี้วันนี้ที่ออกมาบ่งบอกชัดเจนว่าคุณจะมีการประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนดังกล่าวไปทั้งหมดแล้วขอให้สบายใจได้เลยดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัตินะครับดูดวงดูให้เกิดประโยชน์อย่าเชื่อแบบปักใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นอันนั้นมันจะงมงายเกินไปต้องแนะนำกันตามตรงว่าให้ดูเป็นข้อมูลเป็นแนวทางพอดูดวงแล้วมีแนวโน้มแบบนี้เอาไปปรับใช้กับชีวิตเออในการดำเนินชีวิตว่าฉันจะทำอย่างนี้ต่อไปอะไรที่เป็นคำแนะนำคำเตือนรับฟังไว้ไม่เสียหายที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัตินะครับดวงดีแล้วขอให้ขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้นะครับโอเค โอ้โหอัศวินไม้เท้า Knight of Wands ใบนี้ก็มา confirm คำทำนายวันนี้ว่าเรามากันถูกทางนะครับชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงที่เจริญเติบโตก้าวหน้า ช่วงเวลานี้คุณสามารถทำอะไรได้ค่อนข้างตามใจฝันตามใจอยากที่อยากจะทำเลยนะครับสิ่งเดียวที่ต้องระวังแนะนำไปแล้วคือระวังความเครียดความกังวลนะครับไม่มีใครทำอะไรคุณได้เว้นแต่คุณจะสะดุดขาตัวเองล้มเองเพราะฉะนั้นใบนี้เป็นการก้าวย่างเติบโตอย่างเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปตามลำดับขั้นแล้วก็เติบโตช้าๆแต่ว่ามั่นคงนะครับความสำเร็จมาแล้วอยู่แค่เอื้อมดวงดีแล้วที่เหลืออยู่แค่การปฏิบัติอย่างจริงจังเท่านั้นนะครับประมาณนี้นะโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ